สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพบกับผมเลนัลเป๊ปซี่นะฮะกิจกรรมในวันนี้ก็จะพาจานตายบาโมกนะฮะเนี่ยไปลุย
ใช่ครับ
PUBG กัน เน้นได้ขับเอ็กลาเรนแล้วก็จะเอาแชมป์ใน
ปู
rank ด้วยนะฮะแล้วครับตอนนี้เราก็ได้ map มิรามานะฮะ โดยนำโดยจานตายป่าโมกที่เราจะไปเก็บกินไก่ใน ranking
แบบมิรามานิชิโนะ
gold ฮะ
ฮะ อันนั้นมิลาโนะ อืม
ตุ๊ ไปลงตามมัน เฮ้ยเมืองอะไรเนี่ย ไม่เคยลงปะเนี่ยเอาละครับตอนนี้เราก็
อืม
ตัดสินใจที่จะลงเมือง Truck Shop นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีศัตรูหรือเปล่านะ
ไม่ได้ดิเราต้องตั้งชื่อให้อย่าเหมือนชาวบ้าน
ฮะ
ตั้งชื่ออย่าอ่านให้เหมือนชาวบ้านสิ
อ๋อ
นี่มันคือเมืองตรุก
เอ้ย Truck Shop ก็ไม่ใช่แล้วมั้ง มันเป็น Truck Stop นี่หว่า
ทรัคสต็อปมันคือ
เหี้ย จบกัน
ทุก
English Teacher
ทุก ทุกสต็อป <chuckles> ทุกสต็อป ทุกสต็อป
และ English Teacher เฮ้ย Truck Shop เฉย มองไม่เห็น
โอ
โอ้้
สีสันสดใสสวยงามดี
ปรากฏว่า ตอนนี้ไม่มีศัตรูนะครับผมในเมือง Truck Shop เอ้ย Truck Stop นะฮะ
เป็นเมืองที่
เป็น
สวย
Truck Stop เป็นเมืองที่ เต็มไปด้วยรถทรัคนะฮะ รถ10 ล้อนั่นเอง
เพราะมันคือ
โอ้ยลืมเปิดเสียง
เมืองแห่งการ เติมน้ำมัน
เมืองแห่งการจอดดิ เนี่ยมันจอดเต็มเลย
เป็นจุดแวะพักของรถบรรทุก
มันไม่พักไง มันจอดไง
เออตามนั้นแหละ
<laughs> ดูมันจอดเต็มเลย แล้วครับเราจะเน้นแบบว่าฟาร์มของให้ฟูลๆแล้วก็ไปเป็นแชมป์นะฮะ แค่นั้นพอ เราจะแสดงให้ดูครับว่าการจะเป็นแชมป์ใน PUBG นี่มันง่ายขนาดไหนนะฮะ จากประสบการณ์เป็นอดีตนักแข่ง นี่ไม่ได้โม้นะ อันนี้เรื่องจริง
อืมยังไม่ได้บอกเลยว่าโม้
<laughs> กูร้อนตัว ตก มันคุย I'm from Vietnam <laughs> โอ้ China number one
China number one.
No China number one จากวง ตรงนี้ครับเราไม่อยู่ไม่ไกลจากกลางวงสักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะ หารถก่อนนะอันดับแรก ที่เราจะเป็นแชมป์นี่ รถต้องมีนะฮะ ไม่มีรถนี่ลำบากที่จะเป็นแชมป์ได้
มันต้องมีสักคันแหละรถบรรทุกที่จอดอยู่จะลองเปิดประตูดู
เป็น GTA เลย
เอ๊ะถ้ามันขับได้ขึ้นมานี่ บอกเลย ปาด
有扩容吗？
แค่ขวาทั้งแมป
No.
ที่ว่าประเทศไทย
ใช่ขวาเลย เป็นดราม่าโอ้ดีเลย โถมมาเลยฮะ
<laughs> พร้อมโดนโถม
ในจริงก็ search เฟซผมเลยสิริพลสิริอนุศาสตร์
เออแน่จริงก็ไปโรงเรียนผมเลย โรงเรียนโคราชชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ เฮ้ยลงมา
เฮ้ย ไม่ได้เล่น
โทรลงโรงเรียน
ไม่ได้เล่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นเล่นวะ Aston Martin มันไปกันแล้วไอ้ด้วย no
No, we have Aston Martin. Come back, come back, come back.
ไม่จอดเลยเหี้ย
มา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 
<laughs> ถอยหลังมาด้วยนะเหี้ย
ซุปเปอร์คาร์เหรอซุปเปอร์คาร์เหรอ
แล้วถอยหลังมาด้วยนะ
ต้องเร่งเครื่องเหรอเอ้ยมึงขึ้นกับกูมึง
เอ้ยขึ้นกูขึ้นกับมัน
ขึ้นแล้ว <laughs>
กูไม่ทิ้งมึงหรอก
อ๋อไม่ได้ขึ้นเหรอ
กูโดดลง
เออ <laughs> โดนลง
<laughs> เออให้มันไปเดี๋ยวไปหาคันใหม่
I go five car.
โอเค
No,
You.
you go find two car, not five car อ่ะมุก ภาษา
I need just one car.
Okay.
<laughs> เออควรโอเค
No, no, only car.
I don't need five cars. I need just one car.
มึงได้ดูอันนั้นไหม อ่ะ I am เอออะไรวะ I am one, no, I'm two. Are you six? No, I'm seven.
I'm seven.
ลืมแล้วอันนี้มุกนี้ต้องลองล็อก
<laughs> เออ
ลองหาล็อกลงกัน
เฮ้ยนั่น ไง Aston อีกคัน
We find you found the car.
ไปเอา Aston มาอยู่ด้าน
เจอแล้ว
อุ้ย Aston 3คันเลยนะนี่ตาย
พอดีก็เอส
มีคันหนึ่งขวามือ
ก็ เออ
แก๊ง Aston อะ
เสกเสก
เสกเหรอ เย็ดเคแก๊ง Aston ว่ะ แล้วครับวันนี้แก๊ง Aston เราก็จะ พาไปเก็บ KFC ของเกม PUBG
ออก
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตายถอยก่อน
ไป
ถ่ายจะเอาไว้ทำเป็นรูปปก
ก็จะเอาสามคันไง
มันไม่มาไง โอ <laughs> เค
Come back.
I need picture.
I need to.
Nice nice thank you.
Thank you.
นะแค่เนี้ย
<laughs>
เดี๋ยวไป go
เสียงดังแปลก เหยียดแค่
Again, again, again.
<laughs>
Say cheese, say cheese. You stand on the car and say cheese. One, two, three, cheese.
Cheers.
Yes.
เออ
<laughs> Nice nice nice.
<laughs>
We are the super team. เนี่ยกูไม่ได้เล่น PUBG นานทุกวันนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ <laughs> อะไร
Animal Animal มาไอ้มาร์ค ข้างหน้ากูไปบ้านข้างหน้า ไหนวะ นี่
บ้านกลางวง
ไม้มาร์คไม้มาร์ควันทีม
เฮ้ยมันมี ไอ้เหี้ยมันมี
มันออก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 ไม้ไม้ไม้อ้อย
เอ้ยเดี๋ยวนี้มีไอ้นั้นแล้วเหรอ Lamborghini เหรอไอ้ตายดูดิ
เหรอ
ใช่ไหมทางขวาบ้านอ่ะมึงเห็นไหม
เออกำลังดูอยู่ตอนนี้กำลังอายุกายกินตัว
ทำไมกูเห็น Lamborghini เดี๋ยวนี้มี Lamborghini แล้วเหรอหรือแมคลาเรน น่าขับออกไปแล้วสีขาวอะ
เฮ้ย
Lamborghini หรือแมคลาเรน
ไม่ใช่แรมแน่ๆแรมไม่ใช่ทรงนั้นเฮ้ยแต่เหมือนแรมจังวะ
ไม่ใช่ เออ
เฮ้ยเหมือนแรมจังวะ ที่เหมือนมาก แรมโคมไฟ
โคมไฟ
เอ้ย
เฮีย อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
English Teacher อีกแล้ว
ไปแล้ว
English Teacher
เอ้ยมันยังขี่อยู่เลย <laughs> มันจะมาเอาวะเนี่ยมันจะมาเอาแล้ว
มันขับเอาไอ้รอบเห็นไหมน่ะไอ้รอบตกบนหัวมันอะ ยิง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 โอ้โหกำลังแอบยิงมันเพื่อนยิงเปิดจุดเลย
เฮ้ยรอกันได้ปะ เอ้ย
แสดง ว่ามีแค่ 2 ตัว
Can you mute Can you mute my number four
ตีนั้นมีแค่2 ตัวเพราะรถน้ำมันขับได้แค่2 คน
ใช่แล้วก็อ้อม
ใช่วะ เสียงไกลมากเมื่อกี้
แล้วจอดที่ต่ำไปไหม
เฮ้ยนี่มันยิงกันอยู่
แจมไหมล่ะ
โดน สองนัดแล้วสองนัด สามนัดแล้วโอ้โห
แจมแจมไปเขาขวาไปเขาขวา
โก้โก้โก้
โอ้ เขาขวาหรือเขาซ้ายดีวะ
เอาขวา
เพราะว่าเขาซ้ายจะกาแล็กซี่
อือฮึ
คอนเทนต์เยอะเลยเร็ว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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูรั่วเลยกับซ้ายจากกาแล็กซี่
ไป มึงก็บอกให้เขาซ้าย
แล้วไหนทางออก ไอ้เหี้ย ทางออกอยู่ไหน
<laughs> ควรจะเจอ
ติด
<laughs>
ทางออกอยู่ไหน ตายตายตาย มันจะกันอยู่
ควรจะไปถึง <laughs> ควรจะไปถึง
เฮ้ยเขาขวามี
เฮ้ยมันยิงกับขวา
เออ
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ดับเครื่องเลยดับ
จากนี้มึงอะดับกูดับนานแล้ว ฉีกขวาไป
คุณแนวตรงให้
รองผู้เล่นนั่นไงวิ่งขึ้นอยู่ Yes yes oh yes
ตกลง
นี่อยู่มาร์คส้ม
เอ้ยแม็กลาเรนเหรอ มันคือรถอะไรอะ
น่าจะแม็ก โดนัล
แล้ว ที่ขวาอยู่ไหน
ตีขวาตายแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวตีบนเขานั่นแหละ
เอาที่ซ้ายงั้นเราเข้าวงไปงั้น เดี๋ยวกูรอขอบวงให้
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูหน้ากูระวังหน้ากู
หน้ากูบอกว่า in front
Be careful careful
number two in front number two in front number two เฮ้ยวิ่งไป
นี่มีตัวหน้ากูตัวนึงแถวมาร์คส้ม
เออเดี๋ยวกูลากเดี๋ยวกูลาก go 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 วิ่งไปวิ่งไป
วางตัวชิดหน้ากู
เออ
เดี๋ยวหลังเนิน โอ้นี่ไงมันถึงนี่แล้วไอ้เหี้ยหาไม่เจอ เอาไอซียิง no
ต้องเอาละ เรียบร้อย3-2เองไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโปรไอ้เหี้ย
มันเอาอ่ะ ใช่เหรอ
เออ เนี่ยมันยิงทะลุสโมก
โอ้เหรอ เฮ้ยไม่ตาย
โอ
เฮ้ยไม่ตาย
้
โปรมาตะด้วยตัวนึงอ่ะ
โอ้เกือบได้แชมป์ไม่เป็นไรนะฮะน้องๆอย่างน้อยเราก็ได้ที่2เพราะเราแพ้โปรนั่นเอง
นี่อะไรวะ
ถ้ามันไม่โปรเราได้แชมป์ไปแล้ว
โอ้เลือดเหลือหนึ่ง
แค่นั้นเอง เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จันต่ายป่าโมกด้วยนะฮะ
ครับ ถ้าไม่โปรนะเมื่อกี้
เออ จันต่ายว่าไง
โปรไงโปรอมตะกับโปร ยิงทะลุสโมก
เออไม่โปร ลืม report ด้วย ยิงกูตาย report ไว้ก่อนสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ